สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กช็อกโกแลตวีแกนกันนะคะ เดี๋ยวนี้คนหันมากินวีแกนกันเยอะค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องอดเนาะ นุ่มๆฉ่ำๆเลยจ้า ส่วนผสมก็จะมีแค่นี้ค่ะ ก็จะมีแป้งนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาล หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ผงโกโก้แล้วก็ผงฟูนะคะ อย่างละสองช้อนโต๊ะ อันนี้ยายร่อนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีวานิลาค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชค่ะ ยายใช้น้ำมันดอกทานตะวันเนาะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรจ้า สำหรับวันนี้เราจะใช้แค่พิมพ์เล็กๆนะคะ เขาก็จะมีฐานสองแบบเนาะ แบบตรงกับแบบ แบบหยักๆแบบนี้ค่ะ ยายจะใช้ตัวนี้ค่ะวันนี้ พิมพ์นี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางแค่ สิบแปด เซนเท่านั้นนะคะ พิมพ์เล็กๆเองค่ะ ถ้าเป็นพิมพ์ปกติของยายก็จะ ยี่สิบแปด เซนค่ะ ทาด้วยน้ำมันแล้วก็โรยเกล็ดขนมปังเตรียมไว้เลยค่ะ เขาจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ถ้าเป็นเค้กอื่นๆยายก็จะทาด้วยมาการีนหรือ หรือเนยนะคะ แต่วันนี้เราจะทาด้วยน้ำมันค่ะ แป้งผงโกโก้แล้วก็ผงฟูค่ะ ผสมกันไปก่อนจ้า ช่วงนี้คนก็จะหันมากินวีแกนกันเยอะนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีลูกสะใภ้เล็กบ้านนี้ด้วยค่ะ วันนี้จะไป ดื่มกาแฟบ้านญาติ ยายก็เลยจะทำเค้กตัวนี้เอาไปให้นางด้วยค่ะ จะได้ไม่ต้องนั่งมองหน้าคนอื่นเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนอื่นๆลงไปเลยค่ะ น้ำตาล วานิลาค่ะ น้ำมันแล้วก็น้ำค่ะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า เมื่อกี้แดดส่องค่ะ ยายก็เลยปิด ปิดหน้าต่างก็เลยมืดไป อันนี้แดดส่องมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มืดอีกนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ช่วงนี้เราก็วอร์มเตาไว้เลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจ้า เทใส่ในพิมพ์เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบค่ะ สามสิบห้า นาทีนะคะ หรือไม่ก็แล้วแต่เตาเลยเนาะ สามสิบห้า นาทีผ่านไปจ้า เค้กของเราก็ฟูเต็มที่ขนาดนี้เลยจ้า ต่อไปก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ เค้กของเราก็เย็นสนิทแล้วจ้า อ้วนปุ๊กลุกเลยค่ะ เหมือนเจ้าของเลย <laughs> ต่อไปเราจะมาโรยด้วยไอซิ่งค่ะ มาค่ะ เรามาตัดดูข้างในกันเลยจ้า เอาชิ้นหนาสักประมาณนี้ค่ะ นี่จ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ช้ำๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้สีมืดกว่านี้นะคะ ก็เติมผงโกโก้ไปอีกช้อนหนึ่งได้ค่ะ แต่ยายชอบแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ